ได้ทำบุรักิจกิจเบื่องตนคือการไหว้พระสวดมนต์จเจริญพรหม,มวิหารและอื่นๆเสร็จลงไปแล้วการไหว้พระสวดมนต์เป็นการแลลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ การเจริญพรหมวิหารเป็นการประกาศความเป็นมิมตรไมตรีต่อกันและกันตลอดทั้งสัตว์ในโลกอื่นมีพูดผีปีศาจเป็นต้นอันนี้เป็นจิตวัตรที่มีความจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นการไหว้ครูระลึกถึงคุณของพระธรรมก็คือการไหว้คําสั่งสอนระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ก็คือไหว้บุคคลตัวอย่างบุคคลตัวอย่างหมายถึงผู้นำทางในการปฏิบัติ สืบทอดมาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราชอบใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจึงมาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์เพราะพระองค์สอนให้เราเว้นจากบาปความชั่วให้สร้างความดีให้ทำใจให้ผ่องใส แผนการแห่งการละบาปความชั่วศีลที่เราสมาทานมาแล้วคำสอนที่ว่าสัพปาปัสสะอกระนังการไม่ทำบาปทั้งปวงก็หมายถึงการตั้งเจตนางดเว้นตามกฎของศีลห้าข้อการยังกุศลให้ถึงพร้อม ก็คือมาปฏิบัติสมาธิภาวนาสร้างจิตให้มีพลังงานเพื่อจะน้อมนำไปใช้ในธุรกิจอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันและพิจารณาธรรมะอันละเอียดให้มีความรู้แจ้งแทงตลอดตามความเป็นจริงการทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดหรือผ่องใส หมายถึงทำใจให้มุ่งตรงต่อความดีเพื่อเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะรับสินจ้างรางวัลเพียงเพื่อปฏิบัติเพื่อชำระจ,จิตของเราให้มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนให้เราสร้างความรักความเมตตาปราณีในกันและกันเป็นเบื้องตน้นพอขึ้นต้นพระองค์จะสั่งว่าจะฆ่ากันจะเปียดเปียดกันจะก่มเหงกันอย่ารังแกกันอย่าอิดฉาตาร้อนกันยังแถมให้นึกเสมอว่าขอสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บใจด,ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้มีสุขกายสุขใจจะได้เ,ดเปลี่ยนเปลี่ยนซึ่งกันและก,กันจงเป็นผู้มีสุขรักษาตนให้พ้นภัยทั้งปวงเถิดเมื่อเรางดเว้นจากกฎของศีลห้าเจริญเมตตาพรหมวิหารเป็นกิจวัตรประจำวันเราก็ได้เ่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกสำนึกกิดชอบชั่วดี ความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีที่มีอยู่ในจิตของเรานั่นเองเป็นจุดเริ่มแห่งความเป็นผู้มีพุทธ,ธะในจิตเรามาทําสมาธิภาวนาเพื่อจะสร้างจิตพุทธ,ธะของเราให้มีความเจริญเติบโตและเบ่งบานเต็มที่จนกลายเป็นผู้มีจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มื่อจิตของเราเป็นพุทธ,ธะโดยธรรมชาติคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราก็ามีคุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพุทธ,ธะอยู่ในจิตของเราทีนี้การทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้นตลอดกาลก็ได้ชื่อว่าทรงไว้ซึ่งพระธรรมลักษณะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะต้องมีสติ มีสติตั้งใจระวังว่าเราจะละความทั่วประพฤติความดีก็เป็นกิริยาของความเป็นพระสงค์มีอยู่ในจิตของเราดังนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าโดยความเป็นจริงแล้วคือคุณนธรรมคุณนธรรมที่เรากำลังมานั่งค้นคว้าหากันอยู่เวลานี้ ดังนั้นขอทุกท่านจงมีสติกําหนดรู้จิตของตนความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตก็มีอยู่ที่นั่นกําหนดอารมณ์กรรมาฐานตามที่ตนถนัดแล้วก็ปฏิบัติต่อเรื่องกันเมื่อเรามานั่งอยู่อย่างนี้เรามีสติตั้งใจอยู่เราก็รู้ว่าเรามีกาย ในเมื่อจิตของเราไปรู้อยู่ที่กายก็มีกายเป็นอารมณ์จิตโดยหลักและวิธีการตามตำราก็เรียกว่ากายานุปัสนาสติปัฏฐานเมื่อเรามีสติกำหนดรู้อยู่ที่จิตก็เป็นจิตานุปัสนาสติปัฏฐาน เมื่อเรามีสติกำหนดรู้อารมณ์คือความคิดที่ปรุงแต่งก็เรียกว่าจิตา,า,านุปัสสนาสติปัฏฐานการปฏิบัติของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การกำหนดรู้อารมณ์จิตมีสุขหรือมีทุกข์แม้จกนกระทั่งว่าเรามีปีติมีความสุขเกิดขึ้นในจิต จิตเรามีสติรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่ในปัจจุบันก็ได้ชื่อว่าเวทนานุปัสนาสติปัฏฐานดังนั้นการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เพียงแค่เรามีสติกำหนดรู้จิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราเอาจิตตานุปัสนาสติปัฏฐานเป็นที่ตั้ง เราก็รู้สติปัฏฐานครบถ้วนทั้งสี่อย่างในขณะจิตเดียวคือกายเวทนาจิตธรรมดังนั้นนะโอกาสต่อไปนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสติกำหนดรู้จิตมีสติกำหนดรู้ที่จิตถ้าจิตของท่านอยู่นิ่งนิ่ก็ปล่อยให้นิ่งไป ถ้าจิตวิ่งไปกำหนดรูลมหายใจก็ปล่อยให้รู้ถ้าจิตว่างปล่อยให้ว่างถ้าจิตคิดก็ปล่อยให้คิดให้มีสติกำหนดตามรู้อยู่ตลอดเวลาถ้าบางท่านอาจจะบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นต้นหรืออะไรก็ตามแต่ท่านถนัดในขณะที่จิตบริกรรมภาวนาอยู่นั้น แม้เขาจะบริกรรมภาวนาไปถึงไหนจนรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะบริกรรมภาวนาแต่จิตของเราบริกรรมภาวนาเองก็ปล่อยให้เป็นไปแต่ถ้าหากว่าในช่วงใดจิตของเราทิ้งบริกรรมภาวนาเดิมไปเกิดความคิดขึ้นมาให้มีสติกำหนดรู้ความคิด ธรรมชาติของจิตถ้ายังไม่มีพลังงานเพียงพอพอคิดขึ้นมาเรากำหนดรู้จิตจะหยุดคิดทันทีกลายเป็นความว่างให้พยายามกำหนดรู้ความว่างเพื่อให้รู้อยู่ในทีถ้าเจิตว่างน,น,นานๆแล้วก็เกิดความคิดก็กำหนดรู้ความคิดถ้าเวิ่งมหาลมหายใจก็กำหนดรู้ลมหายใจ ถ้าจิตคิดเพื่อกำหนดรูปความคิดซึ่งมตินี้อาจจะขัดจากหลักการที่เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าเมื่อจิตบริกรรมภาวนาหรือทิ้งอารมณ์เดิมไปคิดอย่างอื่นให้ดึงมาหาอารมณ์เดิมเช่นบริกรรมภาวนาพุทโธถ,ถ้าเพลเพลจิตทิ้งพุทโธ พอรู้สึกตัวก็ให้ย้อนมาบริกรรมภาวนาพระพุทโธใหม่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างนี้แต่ตามสูตรนี้ถ้าหากว่าจิตบริกรรมภาวนาพุโทโธอยู่ปล่อยให้บริกรรมภาวนาไปจนกระทั่งรู้สึกว่าจิตของเราบริกรรมภาวนาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือในบางครั้งบางทีจิตของเราคิดอย่างอื่นขึ้นมาบริกรรมภาวนาพุโทโธยังปรากฏอยู่ในส่วนลึกของจิตไม่ว่าเราจะทำอะไรยืนเดินนั่งนอนรับทานหื่นทำพูู้คิดจิตของเราบริกรรมภาวนาพุโทโธเองก็ปล่อยให้เป็นไปอยู่อย่างนั้นถหากว่าจิตเที่ยงบริกรรมภาวนาพุโทโธไปเกิดความคิด มีสติกำหนดรู้ความคิดถ้าความคิดไม่หยุดยัง้งปล่อยให้คิดไปนั่นแสดงว่าจิตของเรามีพลังงานในเมื่อปล่อยให้คิดไปเรามีสติกำหนดตามรู้หนักหนักเข้าเราจะรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแล้วก็เกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่ความคิดเพียงอย่างเดียว เมื่อคิดไปสุดท่วงแล้วจิตจะหยุดนิ่งเป็นสมาธิหรือไม่หยุดก็ไม่ต้องไปกังวลบางทีจิตของเราคิดอยู่คิดอยู่ไม่หยุดจังสติก็ตามรู้เองโดยอัตโนมัติรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบมีปีติมีความสุขเหมือนตัวจะลอยขึ้นบนอากาศ ความคิดก็ยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนขนาดที่ว่าเรากำหนดตามรู้ไม่ทันแต่ในช่วงนี้ความตั้งใจที่จะกำหนดรู้ความคิดนั้นไม่มีแต่ว่าจิตจะรู้ตัวอยู่ว่ามีความคิดตลอดไปในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าจิตกำลังเริ่มจะเดินจะเดินวิปัสสนากรรมฐา,าน แต่ยังเป็นภาคปฏิบัติแต่ถ้าหว่าจิตจุดนิ่งลงไปนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเป็นอุปจาระสมาธิหรือบางทีอาจจะสงบละเอียดเข้าไปถึงอัปปนาสมาธิเมื่อจิตไปยับยั้งอยู่ในความสงบพอสมควรแล้วก็ย้อนออกมาพอมารู้สึกว่ามีกาย บางทีจิตว่างอาจจะพุ่งกระแสออกไปข้างนอกแล้วเกิดภาพในมิตต่างๆบางทีพอรู้สึกตัวเราจิตวิ่งตามลมหายใจเข้ามาก็จะมาสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายรู้เห็นอวัยวะต่างๆถ้าไม่เป็นเช่นนั้นจิตกำหนดรู้อยู่ที่จิตก็จะรู้ความคิดที่เกิดจับตลอดเวลาเมื่อเจถอนจากสมาธิมาแล้วมาเกิดความรู้ว่า ความคิดเป็นความคิดเป็นอาหารของจิตความคิดเป็นการบริหารจิตให้มีพลังงานความคิดเป็นสิ่งหมายให้เรารู้ว่าอะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความคิดนี่แหละมายั่วยุให้เราเกิดกิเลสและอารมณ์เกิดความยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจแล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์ เมื่อสุขทุกข์ปรากฏเด่นชัดขึ้นจิตจิตจิตที่มีพลังงานมีสติสัมปชัญญะจะกลายปเป็นปัญญาแล้วสามารถที่จะกำหนดรู้สุกทุกข์ที่เกิดจากอยู่ภายในจิตว่านี่คือทุกขอริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะมีสมมาทิมั่นคง จิตดำรงอยู่ในสมาธิอยู่ในฌานที่มีวิตกวิจารคือนึกถึงความสุขและความทุกข์แล้วก็จะเกิดสติปัญญาแก่กล้าขึ้นสามารถกำหนดรู้จิตว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไปแล้วจิตก็จะกำหนดรู้อารมณ์จิตที่เกิดดับเกิดดับ ก็เป็นการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกับท่านอัญญาโกณทัญญะฟังธรรมจากกัปวัตตนสูตรจบลงแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ก็ได้บรรลุอริยมรรคอริยผลในขั้นโสดาปฏิมรรคปฏิผลความรู้ธรรมะอันละเอียดหรือสูงสุดนั้นซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นภาษาจะเกิดขึ้นในขณะที่กายกับจิตยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ เมื่อหากว่ากายกับจิตยแยกออกจากกันกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งจิตสามารถที่จะรู้เห็นอะไรต่างๆได้แต่ไม่สามารถที่จะพูดเป็นภาษาออกมาสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นแต่สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมด เมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วจึงจะมาอธิบายสิ่งที่รู้เห็นนั้นเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเรียกว่าเจริญวิปัสนาการเจริญวิปัสนาเป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้จิตยอมรับสภาพความเป็นจริงในสภาวะรรมตามท,ท,ที่รู้เห็นทีนี้ถ้าหากว่านักปฏิบัติมีสติกำหนดรู้จิตรู้ความเกิดและความดับของสภาวะที่เกิดดับอยู่กับจิต เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วจิตยังไม่ตัดสินว่าอะไรเป็นอะไรก็รยังเป็นภูมิรู้ขั้นสมถะกรรมฐา,านถ้าหากจิตทอออกจากสมาธิมาอยู่ในระดับสมาธิอ่อนๆแล้วกรมารู้ขึ้นมาว่าอ้อสิ่งที่เรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอย่างนี้เองจุดนี้เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐา,าน เพราะฉะนั้นในขณะที่จิตเดินไปตามคันรองของสมาธิตามขั้นตอนจะเป็นไปตามแนวทางแห่งสมาบัติก็ตามหรือแนวทางแห่งวิปัสสนาก็ตามถ้ากากาจิตออกจากสมาธิมาแล้วไม่มีการตัดสินสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แน่ชัดลงไปแสดงว่าจิตยังไม่มีปูมความรู้ยังไม่ถึงขั้นแห่งวิปัสสนา การพิจารณาสิ่งใดโดยความตั้งใจเป็นการปฏิบัติตามแบบอย่างของวิปัสสนากรรมฐานแต่ในขณะที่กำลังพิจารณาอยู่นั้นยังไม่ใช่วิปัสนาเป็นแต่ภาคปฏิบัติเท่านั้นเมื่อพิจารณาไปจิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิมีความรู้ตื่นเบิกบานมีสติสัมปชัญญะมั่นคง จิตสามารถปฏิวัติตนไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมจะรู้อะไรเห็นอะไรก็ผุดขึ้นมาเป็นอย่างๆหรือต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดสายอันนั้นเรียกว่าจิตกำลังเริ่มเดินวิปัสสนาซึ่งจิตจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติความเข้าใจของนักปฏิบัติสมาธิบางท่านอาจจะบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตาม ในขณะที่ปฏิบัติเขาบังคับในโคมจิตของเขาให้น้อมไปสู่ความสงบเพราะอาศัยการน้อมการฝึกฝึกบ่อยๆจนคล่องตัวชำนิชำนานเราสามารถที่จะสะกดจิตของตัวเองให้หยุดนิ่งเมื่อไรก็ได้แต่ว่าความหยุดนิ่งอันนี้เป็นแต่เพียงความสงบยังไม่ใช่สมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตสงบแล้วปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสภาวะไปสู่สภาพอีกอย่างหนึ่งคือมีลักษณะแจม่มแจ่มรู้ตื่นเบิกบานมีความสว่างสวยัยจิตที่มีจิตสมาธิที่มีพลังงานย่อมมีความสว่างเป็นเครื่องหมายอันนี้เรียกว่าจุดเริ่มแห่งสมาธิที่เกิดขึ้นเป็นเองโดยธรรมชาติของสมาธิ ทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเราจะไม่มีทางที่จะได้ตั้งใจหรือน้อมจิตไปทางใดจิตจะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติถ้าสมมติว่าจิตได้บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารณ์ปีติสุขเอกกัตตาถ้าหากว่าจิตละวิตกวิจารก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งทุติยฌานถ้าละปีติ ก้เก้าขึ้นสู่ภูมิแห่งกาติยะฌานถ้าละสุขก้เก้าขึ้นสู่ภูมิแห่งจตุตถฌานซึ่งจะมีวิตกวิจาราซึ่งจะมีเอกคตาและอุบเบขาเป็นองค์ประกอบจิตที่อยู่ในจตุตถฌานนั้นเป็นอย่างไรจิตอยู่ในจตุตถฌาน เป็นจิตท,ที่สงบนิ่งรู้ตื่นเบิกบานร่างกายตัวตนหายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตดวงเดียวเท่านั้นนิ่งสว่างสวัยอยู่ในถ้ำกลางแห่งความว่างในช่วงนี้จิตยังยึดเอาความสว่างของของจิตนั่นแหละเป็นอารมณ์ความสว่างยังเป็นรูปเพราะฉะนั้นทานที่สี่ท่านจึงเรียกว่าจะตุตฌาน ก็หลังจากนั้นจิตจะน้อมจิตจะไปน้อมไปสู่ฌานขั้นไหนสมาธิขั้นใดจิตจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติความเป็นเองของจิตสมาธิในขั้นอัตโนมัติจะเริ่มต้นแต่ปฐมฌานเป็นต้นไปจิตจะมียานบนรรลุรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งใดจิตก็จะไปรู้เองเห็นเอง จะเข้าสู่สมาธิฌานขั้นใดจิตก็จะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติซึ่งผู้ปฏิบัติไม่ได้มีสัญญาเจตนาที่จะน้อมจิตไปที่ไหนเพราะในตอนนี้จิตหมดความรู้สึกว่ามีกายกายไม่มีจิตมาน้อมไม่เป็นคิดไม่เป็นแต่สามารถรู้เห็นสิ่งต่างๆได้ การพิจารณากรรมฐานแม้แต่พิจารณาอสุภกรรมฐานก็ตามเราพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกเราก็พูดได้เฉพาะเวลาจิตยังไม่มีสมาธิอย่างแท้จริงเมื่อหากว่าจิตสงบเป็นสมาธิแล้วแม้ว่าจะมองเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก อยู่ในลักษณะที่ชวนให้เกิดปฏิกูลน่าเกลียดโสโครเกเจตพพรู้แจ้งเห็นจริงจะไม่มีความรู้สึกรังเกยียจหรือเกลียดหรือเป็นสิ่งที่น่าเกลียดเป็นสิ่งที่น่าเกลีกยดจิตจะอยู่ในสภาพปกติไม่สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งใดเป็นอะไรได้แต่รู้เฉยอยู่เท่านั้น แม้ว่าผู้พิจารณาพระไตรลักษณ์ลูบนามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตก็ตามเราจะนึกคิดได้เฉพาะเมื่อจิตจังไม่มีสมาธิแต่เมื่อจิตมีสมาธิเกิดขึ้นแล้วความรู้เรื่องอนิจจงทุกขังอนัตตาโดยเป็นภาษาไม่มีจะมีสภาวะที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับปรากฏการอยู่ภายในจิต แม้การพิจารณาสิ่งอื่นๆก็เช่นเดียวกันเช่นพิจารณาธาตุกรรมาฐานเรามาแยกธาตุของเราออกว่าร่างกายนี้มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟส่วนที่มีลักษณะแข่นและแข็งเช่นผมขนเล็บปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม้ามหัวใจตับปอดผังผืดใส่น้อยใส่ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมีลักษณะแค่นและแข็งจับต้องได้ด้วยมือมองเห็นได้ด้วยตาถ้าหากว่าเกิดนิมิตรู้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้สลายตัวไปเป็นธาตุดินไปกองกันอยู่จิตผู้รู้จะมีแต่รู้อยู่เฉยๆแล้วจะไม่มีการพูดจาว่านี่คือธาตุดิน เมื่อเราพิจารณาธาตุน้ำน้ำดีน้ำเสเลดน้ำตาเปลีวมันเป็นต้นในเมื่อจิตเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นธาตุน้ำจริงๆก็ได้แต่รู้อยู่เฉยๆคำว่าธาตุน้ำก็ไม่มีทีนี้ถ้าหากว่ากำหนดรู้พิจารณาเรื่องธาตุไฟไฟที่เผากายเผาอาหารให้ย่อยผับไฟที่ ยังกายให้ร้อนกระวนกระวายหรือไฟที่ทำกายให้สุดลมหรือเจริญเติบโตขึ้นแม่วรู้เห็นธาตุไฟโดยเด่นชัดมองเห็นเป็นเปลวไฟลุกอยู่ก็าตามจิตก็ได้แต่รู้อยู่เฉยเฉยไม่ได้บอกว่านี่คือธาตุไฟแม้ธาตุลมก็เช่นเดียวกันลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมในท้องลมในไส้ ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องตำ่ำแม้จิตจะเห็นลมมองเห็นลมชัดเจนก็จะไม่นึกว่านี่คือลมเพราะความรู้แจ้งเห็นจริงย่อมไม่มีภาษาสมมติปัญญัติดังที่กล่าวมานั้นเราระบ,บุชื่อเลยเรียกชื่อว่าดินน้ำลมไฟได้เฉพาะในขั้นที่เราตั้งใจนึกคิดพิจารณาอยู่เท่านั้น ในเมื่อพิจารณาแล้วเพราะอาศัยการพิจารณาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเอาการพิจารณาเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติเมื่อจิตสติมีพลังงานเข้มแข็งขึ้นจิตสงบนิ่งเป็นสมาธิมองเห็นสิ่งต่างๆที่พิจารณาเป็นนิมิตรปรากฏขึ้นกับจิตอาจจะมองเห็นดินน้ำลมไฟในขณะเดียวในขณะจิตเดียว แต่เจตก็จะรู้เห็นอยู่เฉยๆคำว่าดินน้ำมดมไฟจะไม่มี